เร็วๆเร็วๆเลยแล้วกันนะ ไม่รอช้านะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้วอะไรเพชร Free Fire ลดราคาพิเศษ 1,052 เพชรจาก 300 บาทเหลือ 99 บาท รอเวลาเปิดขายทุกคนมาซื้อกันเลย ใช้เพียง UID เท่านั้น ซื้อแล้วรอเพชรเข้านะทุกคน เพชรเข้าแล้วได้จริงๆ ลดราคาวันละหนึ่งรอบเท่านั้น เว็บ Nookerzone รับเติมเพชร Free Fire ใช้เพียง UID มีรหัส Free Fire ขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มีสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิป หรือค้นหา Nookerzone ได้เลย โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมสำหรับผมในคลิปนี้นะผมก็จะมาสุ่มหน้ากากยอดฮิตนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้มา 10 วันเลยนะครับผมซึ่งมาวันที่ 7 กุมภาถึง 17 กุมภาเลยนะผม 10 วันเต็มๆนะครับผมนะ นี่เลยนะผมหน้ากากก็จะมีอันนี้เลย หน้ากากไฟนะครับผมที่เป็นสีขาวนะ แล้วก็มีหน้ากากใหม่เป็นหน้ากาก FFNS3 นะครับผมคืออะไรไม่รู้แต่ว่าค่อนข้างเท่ทีเดียวแล้วก็หน้ากากอันนี้นะครับผมเป็นหน้ากากยอดฮิตนะครับผมหน้ากากโลงหลอมนะแบบว่าเขาจะไปใส่แบบตึงๆเท่ๆอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีอันนี้นะอันนี้ก็ว่าไปนะครับผมหัวอันนี้นะผมเหมือนผมเคยเห็นหัวนี้มันแจกฟรีนะ แล้วก็หน้ากากอันนี้นะผมแว่นตาอันนี้แว่นตาแล้วก็แว่นตาแล้วก็ของเช่าไป ซึ่งในตู้ก็ประกอบไปด้วยโทเค็นนะผมมาดูอัตราการแลกเปลี่ยนกันโอ้โห ไม่ธรรมดาว่ะอันนี้ใช้399โทเค็นหรือว่า400โทเค็นนั่นเองนะสำหรับหน้ากากไฟ เอาหรือเปล่าวะ จัดก็ได้นะไม่จัดก็ดีแต่ไม่รู้เหมือนกันเรามาสุ่มก่อนว่ามันจะออกไหม โอ้โหแล้วก็หน้ากากนี้ใช้149หน้ากากนี้ใช้109ไม่แพงอันนี้ใช้149นะครับผมมันแพงแต่อันนี้อันเดียวอ่ะเป็นหน้ากากไฟสีขาวนะผมก็อยากได้สีดำแหละแต่ว่ามันสีขาวมาก็จัดสีขาวก่อนแล้วกันนะผมซึ่งในคลิปนี้ผมไปที่ 23,756 เพชรนะครับผมเรามาดูกันว่าสำหรับผมถ้าสุ่มหน้ากากอันนี้ไปมันจะ เขาเรียกว่าหมดกี่เพชรนะครับผมนะจะซวยหรือเปล่านะผมว่าขั้นต่ำต้อง 3,000 เพชรแน่นอนนะ สำหรับกิจกรรมอันนี้ผมก็สุ่มไปหมดแล้วนะซึ่งไม่มีอะไรให้สุ่มหรอกนะครับทุกคนนะ ซึ่งคลังแสงอาวุธนะครับทุกคนเขาเรียกว่ามันก็จะเปลี่ยนภายในคืนนี้นะวันที่ผมอัดก็เป็นวันที่7นะครับผมนะน่าจะมาวันที่8นะคลังแสงใหม่ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้สุ่มนะผมเพราะว่าดูดิผมมีหมดแล้วอ่ะมันไม่มีปืนใหม่ให้สุ่มเลยหรือว่าไม่งั้นก็จะมาสุ่มเฉยๆอ่ะมาสุ่มให้ทุกคนดูเท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากครับทุกคนนะ แล้วก็รวมปืนประจำเดือนผมก็ไม่สุ่มนะขี้เกียจนะครับผมด้วยจะมาสุ่มดีถ้าอยากได้ผมก็อยากได้เป็น skin P90 นะยังไม่มีเลยเดี๋ยวคอยดูคลิปหน้านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาจัดหน้ากากกันก่อนดีกว่านะผมซึ่งมันมีลดราคานะครับผมเป็น25% ครั้งแรกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเคก่อนจะไปดูผมสุ่มนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราผมโอเคเริ่มสุ่มกันดีกว่า มาดูกันว่าผมจะหมดสักกี่เพชรนะ ขอให้ออกในตู้ด้วยเถอะแต่ว่าไม่น่าออกปะผมมีโทเค็นเหลืออยู่แล้ว10โทเค็นนะครับทุกคนมันเป็นโทเค็นสากลนะผมไม่ใช่ดิมันเป็นโทเค็นผลึกของมันนะครับผมเขาเรียกว่าโทเค็นอะไรไม่รู้นะ โอเคเฮ้ยมันยังลดราคาอีกเหรอดีนะ เฮ้ย อ๋อมันลดราคามันเป็น60เพชรตลอดโอเคสวยอยู่ ถ้า60เพชรตลอดนี้สวยเลยนะ นี่เลยครับผมมาเฮ้ยเหมือนผมได้อะไรวะได้อันนี้แล้วดี โอเค ได้ตอนนี้ได้96โทเค็น เรื่อยๆได้110แล้วครับทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆครับผมนะชิลๆครับผม โอเค เรื่อยๆยังไงวะ ได้โทเค็น5โทเค็นมันมีโทเค็นกี่โทเค็นวะสูงสุด8โทเค็นโอเค8โทเค็นจะออกหรือเปล่าไม่รู้ไม่ทราบ เรื่อยๆครับผม โอเค มันไม่มีออกในตู้เลยเหรอวะแบบออกสุดยอดไปเลยถาวรอะไรเงี้ย มันมีแต่ให้เช่าเหรอ ทำไมจะเช่าอย่างเดียวเลยอยากได้ถาวรน่ะ โอเค มาทุกคนก็กอคลิปดูได้นะแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องกอหรือเปล่าสุ่มไปเรื่อยๆเลยครับทุกคนนะแต่ต้องกอแหละนะถ้าทุกคนเบื่อที่ดูผมสุ่มนะ โอเคตอนนี้ได้213แล้วทุกคนตอนนี้เหลือ 22,000 แล้วที่แรกมี 23,000 นะครับทุกคนโอ้โหเยอะอยู่นะไม่ธรรมดานะเนี่ย มันจะออกว่าหน้ากากสักอันขอสักอันเถอะสักอันมาถาวรหน่อยมีไหม ทำไมได้แต่เช่ามาอย่างนี้ ทำไมได้เช่ามา ตอนนี้ได้291โทเค็นแล้ว เหลือเพชรที่ 22,000 เหมือนเดิมโอเคไปต่อเรื่อยๆครับผม เรื่อยๆครับผม ไปเร็วๆเร็วๆเลยแล้วกันนะ ไม่รอช้านะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้วอะไร เฮ้ย เอาดีเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ออกเฉยทุกคนมีโทเค็นอยู่379โทเค็นแล้วมันออกแล้วไงโอ้โหโคตรดีเลยว่ะ ผมน่าจะหมดน้อยที่สุดแล้วป่ะเนี่ยมันออกก่อนเว้ยเอาดี ไม่ต้องมาแลกครับทุกคนแต่ว่ามันเกือบได้เลยนะมันใช้399ป่ะแต่นี้ได้379แล้วแต่ไม่เป็นไรถือว่าเอามาแลกกันอื่นแล้วกันนะครับทุกคนที่ผมยังไม่มีนะ ซึ่งผมสุ่มออกนะผมก็หมดเพชรไปที่ 2,100 เพชรเป๊ะๆนะครับผมนะมันออกพอดีเลยแต่ไม่รู้ว่าถ้าจะสุ่มมาแลกเนี่ยน่าจะประมาณ 2,500 ป่ะถ้า 2,500 แหละถ้าเอามาแลกนะครับผมนะ โอเคผมเหลืออยู่397เอ้ย379นะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรดีเดี๋ยวมาดูก่อนว่าจะเหลือกี่โทเค็นถ้าเอาอะไรอย่างหนึ่งไป ผมสามารถแลกได้ทั้ง2อย่างนะทั้งหน้ากากอันใหม่นี้แล้วก็หน้ากากอันดำเนี่ยผมยังไม่มีด้วยนะหรือว่าเอาหน้ากากนี้ดีวะอันนี้ดีปะ อันไหนดีวะแต่ว่าอยากได้อันนี้มากกว่ายังไม่มีก็จัดมาเลยครับทุกคน ดีว่ะเฮ้ยเหลือ270 270เอาอันนี้นะดีปะหรือว่าอันนี้วะอันไหนดีอันไหนดีอันไหนดีวะอันนี้แถบทองอันนี้แถบม่วงแต่ว่านี่ของใหม่อันนี้น่าจะเป็นของเก่า เอาอะไรดีวะอันนี้คาบุกิปะอันนี้ของกาแล็กซี่ปะหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเอาอะไรดีวะ อะไรดีครับทุกคน โอ้โห เอานี่ละกัน ของใหม่นะครับผมโอเคเหลือ121ถ้าเพิ่มอีกนิดหน่อยน่าจะแลกนี้ได้เลยปะได้ก็ดีนะ อีกได้อยู่ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะขาดประมาณ19โทเค็นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน10กว่าโทเค็นนี่แหละประมาณ20นะครับทุกคนโอเคหนึ่งครั้งครั้งนี้ได้หรือเปล่า134ทุกคน134 134มันใช้100เอ้ยมันได้149ผมหล่อน มาครั้งนี้น่าจะได้เลย โอเค ฮะ โอ้ยยังไม่ได้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย นึกว่าจะได้นะ อุ้ยมันไม่ออกเหรอ108 148อีกอันเดียว149อันสุดท้าย โอเคมา จัดเลยครับหน้ากากอันนี้โอเค เนี่ยหน้ากากนี้มันเท่ดีนะผมชอบอันนี้จัดอะ แต่ว่าหน้ากากไฟสีขาวเท่กว่า ซึ่งสำหรับผมสุ่มเพิ่มไปก็หมดไปที่204เพชรถ้ารวมกับอันเก่า2,001ก็เป็น 2,304 เพชรนะครับผมนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มมากไม่ต้องมาแลกอันนี้แถมเราได้หน้ากากมา เกือบครบทุกอันนะคนได้หน้ากากไฟอันนี้หน้ากากสีดำอันนี้หน้ากากใหม่อันนี้แล้วก็หน้ากากอันแตกๆอันนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นนี้ไม่ได้นะแต่ว่าผมเรียกว่าโคตรดีหมดแค่2,300เองเว้ยเอาดีดวงผมมาจัดเลยวันเนี้ยไม่คิดว่าจะได้แล้วแต่ว่ามันก็ยังได้นะครับทุกคนนะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันยาวเท่าไหร่ละแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยใส่มันก็เท่อย่างนี้เลย แต่ว่าสีดำเนี่ยเท่กว่านี้นะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็หมดไปที่ 2,300 เพชรได้หน้ากากมา4อันนะครับผมสำหรับทุกคนสุ่มหรือยังหรือว่าไม่ได้สุ่มกันหรือว่าอันนี้มันแพงเกินไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม